เรียกว่าโสดแล้วแซบสุนารีทำหนุ่มฝรั่งมองเหลียวหลัง เอาคะแนนเต็ม 10 10 10 ไปเลยค่ะสำหรับสุนารี ราชสีมา ศิลปินลูกทุ่งตัวแม่วัย 55 ปี ที่เพิ่งจะประกาศเคลียร์สถานะหัวใจแบบชัดๆ clean clean พร้อม move on 100% แถมล่าสุดเจ้าตัวก็ยังได้เผยภาพเด็ด การันตีความฮอต ให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมต้องอุทานร้องว้าว ด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอ ขณะเดินเล่นชมวิวสวยในงาน Lake Parade พร้อมกับก๊วนแก๊งเพื่อนซี้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าออร่าความสวยสดใส บวกกับหุ่นเซี้ยแซบเวอร์ในชุดนุ่งสั้น ของสุนารี ราชสีมา จะถูกอกถูกใจบรรดาหนุ่มหล่อตาน้ำข้าว ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หนักมาก ถึงขนาดทำให้บางคนต้องมองเหลียวหลังแทบไม่อยากจะละสายตากันเลยทีเดียว โดยหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์ออกไป นอกจากจะมีแฟนๆเข้ามากดไลค์ กด love กันอย่างล้นหลามแล้ว ทุกคนก็ยังเอ่ยปากชมเจ้าตัวรัวๆ อีกด้วยแม่ผู้ชายมองหนักมาก แม่ผู้ชายมองเหลียวหลังเลย แน่เป็นสาววัยรุ่น ลุคนี้น่ารักดีค่ะสวยด้วย สวยจนหนุ่มๆมองเลย แม่เทรนฝอเลยค่ะสวยค่ะ